บนภูเขานี่โดนทำลายหมด สมัยในรัชกาลที่เก้า ท่านเสด็จไปแล้วก็ ท่านมีวิธีการไปฟื้นฟู แล้วในที่สุดจริงๆก็กลับกลายเป็นป่า เต็มไปหมด พัฒนาได้จริงๆจะใช้เวลา หรือแต่ก่อนแถว เอ่อ ที่กลุ่มโยมที่ไปอยู่ที่ว่าแถวป่าของกลุ่มโยมดาโยม
อ๋อ เชียงราย
ที่เชียงราย แต่ก่อนเขาบอกว่าเป็นเขาหัวโล้นอีกหนึ่ง แล้วก็มาฟื้นฟูมันก็เป็นป่าขึ้นมาจริงๆ แล้วก็เป็นที่ที่มีค่าขึ้นมาจริงๆ เหมือนที่บ้านที่เพชรบูรณ์ เห็นไหมนะ เป็นเขาหัวโล้นหมดเลย เป็นเนินเขาหัวโล้นหมดเลย อันนี้ก็จะไปฟื้นฟูกัน สำคัญบางทีจะขอ แม้จะซื้อเขาก็ไม่เอา เขาชอบที่จะตักดินเอาไปขาย ทำลาย เอ่อ ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเต็มไปหมด เราอยากอนุรักษ์ให้มันเป็นป่า หรือเป็นต้นไม้ ให้มันกลับคืนสู่ธรรมชาติอย่างเดิม แต่คนทุกวันนี้ไม่ยอมกัน เป็นเขาก็ไปทำลายธรรมชาติ แล้วก็ขุดเอาดินบ้างเอาหินบ้าง ไปขายไปอะไรกัน ก็เหลือแต่ที่โล่งๆ แล้วก็ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น แล้วเหลือแต่ดินดานใช่ไหม เพราะขุดลงไปลึกเหลือเกิน นี่เป็นการทำลายธรรมชาติส่วนหนึ่ง ซึ่งเขาไม่รู้หรอกว่าธรรมชาติที่มนุษย์ทำลายไปเนี่ย มันก็จะย้อนกลับมาทำลายมนุษย์นะ นั่นเราไปบางที่ที่มีการทำลายภูเขา แล้วก็ขุดเอาดินเอาหิน เข้าไปเหมือนจะไปใช้ประโยชน์ได้ส่วนหนึ่ง แต่ว่ามลภาวะบริเวณนั้นน่ะเต็มไปหมดเลย เนี่ยสภาพสังคมที่ไม่ค่อยได้เรียนรู้แล้วไม่มองดูด้านผลกระทบ หรือโรงงานที่ปล่อยมลภาวะออกมาอย่างหนัก สิ่งต่างๆตรงนี้มันเต็มไปหมดเลยนะ งั้นเรามีที่เพียงแค่นี้ถ้าเราแค่เราปลูกป่าขึ้นมาเนี่ยมันจะสร้างให้ออกซิเจนแก่โลกใบนี้ได้อย่างมากมาย มันเป็นกุศลอย่างอย่างดีเลย เนี่ยพอทำมาไม่กี่ปีเนี่ย ต้นไม้ก็ขึ้นมาจากที่ไม่มีต้นไม้เลย ก็เริ่มมีต้นไม้ อันนี้ก็เราจะเห็นได้ชัดว่าดินเมื่อมันไม่มีต้นไม้มานานๆเนี่ยดินมันก็ถูกแผดเผา มีสารอาหาร ในดินมันก็หายไปหมด มันก็เหลือเป็นดินดาน ดินเหนียว ในแถบสุพรรณก็เป็นแบบนี้ ปลูกอะไรก็จะขึ้นได้ โอ้ยแทบจะ แทบจะเอาดินอะไรต่างๆมานั่น แล้วอ่างทองเนี่ย เนี่ยดูสิ เพราะว่าเขาขุดใต้ดินไปขาย เจาะเอาทรายเอาอะไรต่างๆ
ผมใหม่
แล้วดินที่เขาไปถมก็เป็นดินใหม่ขึ้นมา โอ้ แต่เนี่ย ต้นไม้อะไรปลูกอะไรไปตาย ตายแทบจะยังกับทะเลทราย เนี่ยแล้วก็มันก็ได้ทางด้านทรัพยากรคือได้เป็นเงินทองออกมา แต่ว่าการสูญเสียแร่ธาตุในดินที่ถูกทำลายไปอย่างมาก ผลกระทบมามันก็ต้องมาแลกกันอย่างที่บอกว่ากว่าจะได้พื้นที่หรือได้ธรรมชาติกลับขึ้น นั้นตามวัดป่าต่างๆเหล่านี้ที่พระไปอยู่เนี่ย พระเนี่ยเป็นผู้สร้างป่าให้กับโลกใบนี้จริงๆ จากที่เขาหัวโล้นเวลาพระไปอยู่เข้าอยู่เข้าเนี่ย ไปไปมากลายเป็นพระเฝ้าป่า ชาวบ้านก็ทำลายป่า พระก็ไปเฝ้า บางทีก็ไปขัดผลประโยชน์อะไรก็โอ้เป็นเรื่องเป็นราว อันนี้ก็เป็นเรื่องที่จริงๆก็คือเป็นเรื่องที่พระกับป่าป่าเนี่ยต้องอยู่ด้วยกัน อยู่ธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม ตอนนี้มันจะหายวัด ตอนนี้วัดกลายเป็นวัดคอนกรีต เข้าไปในวัดก็ไม่ร่มรื่นเหมือน แต่คำว่ารมณียะเนี่ย ที่อย่างวัดเวฬุวัน วัดเชตวัน ชีวกะอัมพวัน เป็นต้น สถานที่พระพุทธเจ้าทรงประทับเนี่ย สังเกตดูที่จะมีป่า นั้นตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ นี่ก็พยายามจะทำให้มันเป็นป่ากันขึ้นมาเหมือนที่สวนธรรม Bhavanaram ก็ต้องการอยากจะทำให้เป็นป่าขึ้นมา ก็ไม่กี่ปีเดี๋ยวก็ขึ้น ไม่ยาก เพราะว่าอันนี้ไม่ถึงขนาดบางที่ อย่างนี้ก็ปรับปรุงดินอีกไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวก็กลายเป็นต้นไม้ขึ้นมางดงามได้ ถ้าหากเราได้เสนาสนะที่สปายะขึ้นมาแล้วมันเป็นปัจจัย เสนาสนะหรือว่าอาวาสสปายะ แล้วก็เสนาสนะการวางเสนาสนะที่เหมาะสม อาวาสสัปปายะก็หมายถึงสถานที่ที่มีต้นไม้ มีน้ำเนี่ย สระก็มีแล้ว ต้นไม้ก็มี เริ่มใส่ต้นไม้ และมีพระเจดีย์ มีอุโบสถ มีสถานที่ประพฤติธรรม อย่างนี้ อย่างนี้ถ้า ถ้ามีบุคคลมาอยู่ปฏิบัติธรรม เป็นระยะระยะนี้ได้ แต่ว่าช่วงนี้ลมจะแรงไปหน่อย <laughs> วิ่งหาที่หลบกันเลย <laughs> เอาเดี๋ยวป่วยบ้างอะไรบ้าง <coughs> นั้นตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ รัมณียะเนี่ยสำคัญมาก สถานที่บางแห่งเมื่อไปอยู่แล้วเนี่ย ไอตัวศรัทธาตัวศีลสมาธิปัญญามันเกิดได้ง่าย เหมือนเราไปที่ครูป่าเนี่ย มันก็อย่างเงี้ย แต่พอขึ้นไปจริงๆแล้วมันมีสัญลักษณ์ มันมีสัญลักษณ์แห่งการที่ มีพลัง นี่เหมือนกันเวลาเราจะทำเป็นที่ประทับของพระพุทธเจ้านี่ ต่อไปก็จะเป็นที่ที่มีพลัง มีอานุภาพ ของอุโบสถเสร็จพระพุทธรูปมาประดิษฐาน มีเจดีย์เสร็จแล้วมีพระธาตุของพระพุทธเจ้ามาประดิษฐาน นี่ต่อไปก็จะเป็นที่ที่มีพลัง เป็นจุดศูนย์รวมของ ชาวพุทธที่มาได้ประพฤติปฏิบัติกัน แล้วก็ มันเป็นสถานที่ที่อยู่ใกล้คนก็มาเดิน เช้าเย็นเลยก็แล้วแต่ ได้มาสักการะมาได้บูชา การจะสร้างแหล่งศูนย์รวมเพื่อให้คนหรือให้มนุษย์ได้กุศลเนี่ยโอ้โหต้องใช้ ใช้ใช้วิธีการเยอะ ก็เหมือนที่จะจัดงานที่ วัดกลาง ก็เลยบอกเออต้อง ถ้าเราดึงกลุ่มเยาวชน หรือกลุ่ม ชมรมอะไรต่างๆเหล่านี้เข้ามา แล้วก็เราก็มาทำกิจกรรม แห่บ้าง เวียนเทียนบ้าง แห่พระธาตุบ้างอะไรก็ใช้เวลาวนในนั้น แล้วก็ควบคุม ด้านเสียงด้านอะไรต่างๆเหล่านี้กำกับได้ไม่ยาก กำกับได้ไม่ยาก <coughs> เราจะทำช่วงเช้า สักรอบหนึ่งแล้วก็ช่วงบ่าย สมมติว่าหลังจากที่พระฉันเสร็จแล้วพระกลับ แล้วก็มีกิจกรรมต่ออีก ส่วนกิจกรรมหนึ่งอาจจะไปที่แจกทานอะไรก็ว่ากันไป <coughs> มันก็เลยมีสองกิจกรรม ซึ่งก็ไม่ยาก ลองไปจัด ให้มันลงตัวดูยังไง แล้วก็ <coughs> แต่ถ้าเอาไปแห่ รอบเมืองเนี่ย เพราะว่าต้องใช้ คนใช้รถใช้อะไร ถ้าจะแห่ให้มันมีพลังจริงๆเนี่ยต้องเอาคนทั้ง เยอะ
ต้องเอาคนมารับทานด้วยครับไปแห่
ๆเออนั่นแหละ
อย่าไปแจกทาน แห่ก่อน
แต่เราก็ต้องมันก็ เออก็ดีนะช่วงบ่ายนะ
ไปเดินรอบก่อนพรุ่งนี้ไปเดินก่อน
ช่วงบ่าย เออไปเดินรอบกันก่อน
กลับมาแล้วค่อยมารับทาน
ก็ได้หนึ่งพันคน
ก็ได้พันคน
เออก็ดี
คนเกี่ยวข้องอีกผมว่าสองสองสองพันได้
เออ ใช่ใช่
คน เข้าแบบโอ้โห
ก็แห่พระธาตุก่อนนะ
แห่พระธาตุก่อน
ถ้าอย่างนั้นก็แห่รอบเดียวก็ได้
เจ้าค่ะ
เอาไปแห่หลังจากพระฉันเสร็จ
แต่มันน่าจะร้อนสิบ่ายมันน่าจะร้อนอยู่
ก็ในในวัดในนั้นก็ไม่ร้อนเท่าไหร่
นั้นก็
เจ้าค่ะก็แห่แค่แห่รอบในวัดก็ได้
ให้มาเดินให้มาออกกำลังหน่อย
เออ
ใช่ใช่
ไม่นั้นก็คุยกัน
ใช่ใช่
คนรับทาน
จริงเจ้าค่ะ อืม
เออนั่นแหละเอามาเดินแห่เสร็จแล้วก็มานั่ง
ให้เย็นเลย ตรงนี้มันเดิน
แล้วก็แจกทาน ก็ดี ตอนประมาณเที่ยงครึ่งก็แห่ได้ แห่แล้วก็เดินขึ้นได้เดินขึ้นเจดีย์ไหวไหม
อืม
เดินขึ้นไป
บันไดมันแคบ
กลัวเจดีย์จะพัง
กลัวจะไม่ไหว
ก็เฉพาะชั้นล่าง
ชั้นล่างได้
อืม
ก็ไปชั้นล่าง
แห่รอบ
ชั้นล่างชั้นสองก็ได้นะแต่ว่าชั้นชั้นสามไม่ได้
ชั้นสองพอได้
ชั้นสองก็ได้
เดินวนขึ้นไปแล้วก็ลงชั้นสองก็เดินกลับบันได
แล้วก็เดินออกบันไดซ้ายแล้วก็วนบันไดขวา
เออนั่น แล้วก็โอ้แล้วก็ได้ภาพเลย เออ ก็เรียกว่าสร้างภาพ
ได้อยู่ครับ
สร้างภาพ สร้างภาพ
ให้เดินไป
สร้างภาพให้คนได้บูชาพระพุทธเจ้า มันอยู่ที่ว่าตรงนั้นเราก็กำกับควบคุมให้เขาเดินยังไง
อืม
เออนั่นแหละเดินวนกันสักรอบหนึ่งแล้วค่อยไป รับทาน
เจ้าค่ะ
นะ เอาอย่างนี้ดีกว่าแล้วก็
ต้องหาคน
แล้วก็ได้นักเรียนสักประมาณห้าร้อยพอ แค่นั้นขอจากทางสูงสุดไว้
สองพัน
แล้วก็ได้ห้าร้อยก็ชาวบ้านที่ญาติโยมที่มาอาจจะประมาณห้าร้อย
เออ
คนมารับทานอีกพันคนก็จบ ก็ได้ประมาณ สองพัน คน
อืม
ก็โอเคแล้ว อาหารก็เกลี้ยงพอดีเลย
โอ้โห โอเค
เออประมาณนั้นแหละ ดังนั้นเดี๋ยวจะได้รีบดำเนินการเรื่องการ ให้ ให้คน แล้วก็เตรียมหา ลงไอหาจัดเรื่องไทยธรรม
ลงทาน
เรื่องทานที่จะต้องแจก ต้องรีบเลยแต่นี้สิบกว่าวันเอง <laughs> สิบกว่าวัน ยี่สิบวัน เวลากระชั้นชิดมากเลย ต้อง ต้องทำแค่กระจุดอย่างนี้ รับทานแห่พระธาตุรอบสวนป่า ที่จริงรอบนอกเนี่ยมันทำไม่ทัน มันมีบ้านใครขวางมาทางวัดไปให้คน ไม่รู้ใครจะไปให้คนเอาบ้านมาไว้ตรงนั้น โอ้แย่เสียกัน ก็เลยต้องนั่นแหละวนๆได้แค่รอบในนิดหน่อย บริเวณใกล้ๆกันเดินกันไป มันก็ยังมีต้นไม้มีอะไรต่างๆ มันก็ร้อนไม่เยอะ ก็ดี แต่ว่า เออ จะมีดอกไม้มีอะไรไหม หรือจะใช้อะไร
ไม่มีดอกไม้
ใช้ดอกบัวคนละดอก
ดีดีกว่าเจ้าค่ะ
ใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะใช่
พันดอก สองพันดอก
เจ้าค่ะ
ใช้ดอกไม้ ถือดอกไม้ไป
ไม่ลองได้
ก็ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะ ฉะนั้นรายการของพระก็ช่วงเช้าไป สวดมนต์สวดอะไร ในงานวันเกิดหลวงพ่อไป ในช่วงหลังจากฉันเสร็จอะไรเสร็จก็เดินเลย <laughs> แล้วก็นัดคนที่มารับทานมาพอดีเลย ออกมาไปเสร็จก็เดินมาจากนู้นแหละ อาคารใหญ่ตรงนั้นให้เขารวมกันตรงนั้น แล้วก็ไปต้อนมา <laughs> นำเดินเลย ไอ้คนที่เดินไม่ไหวก็ไม่ต้องเดิน เฉพาะที่เดิน มันจะมีคนแก่ที่เดินไม่ไหว นอกนั้นเดินไหวก็พากันเดินมา หนึ่งพันคน นักเรียนนำ มีพระนำก็อีกสักนิด ก็เดินวน ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะ เพราะอยู่ในป่า
ค่ะ
ไม่ร้อนเท่าไหร่
ค่ะ
อย่างให้ออกแรงกันหน่อย แล้วก็เดี๋ยวมีน้ำให้ดื่มให้อะไรต่าง
ไกลหน่อยก็ข้ามมาวัดสวนวัด
เออไม่ไหว
ไม่ไม่
ไม่ไหว
ใช่ถ้าคนเยอะถ้าคนเยอะมาน่าจะใช้เวลา
แค่ก็ก็ ไม่ไหวไม่ไหว แค่ตรงนั้น
มาก
แค่เฉพาะวนในเจดีย์ใน
ๆสวนป่าก็เอาเรื่องนะเนี่ย
หรือถ้าสมมติ เอ่อ เดินขึ้นไปองค์พระใหญ่ก็ได้ องค์พระยืน แล้วก็เดินลงไปไม่ตรงนั้นนะ
อ๋อ
ให้เป็นแถวงั้นนะ แล้วก็เดินไปที่เจดีย์แค่นี้ก็พอ เดินออกมาจาก เอ่อ จากองค์พระพุทธรูปที่ในอาคารใหญ่ เดินเข้ามา แล้วก็เดินขึ้นบันไดลงบันได ก็สวยนะฮะ
เจ้าค่ะ
ไม่ต้องรอบเลย แต่งั้นเดินลงมา อย่างที่พระเดินบิณฑบาตนะ แต่เราเดินเข้าเจดีย์ แล้วก็ไปวางดอกไม้ ขึ้นชั้นสองบ้างชั้นหนึ่งบ้างอะไรก็แล้วแต่ ทำประตูออกสองข้าง แล้วก็เดินวนกลับ มันก็ไหลออกมาเต็มเลยในเต็มพื้นที่ เต็มพื้นที่ลานพระเจดีย์ แล้วก็เดินกลับมาที่ที่อาคารองค์พระใหญ่ เพื่อมารับทานกันต่อ เออ อย่างเงี้ย ได้เรื่องเลย ได้คนประมาณสัก สักสองพันคน
เอาไง
สองพันคน โยมก็มาร่วมกัน วันที่สิบเจ็ดเลยนะ ทำวันเดียวไปเลย สิบเจ็ดมีนาคม เหลืออีกยี่สิบกว่าวัน ต้องเร่งให้ทัน วางระบบวันเดียวให้จบไปเลย มีงานวันเดียว เอาหน่วยงานราชการใครต่างก็จับมาเดิน ออกกำลังกายกันหน่อย แล้วได้บูชาพระพุทธเจ้ากัน ได้บูชาพระพุทธเจ้า ทีนี้รองเท้าทำไง เออ รองเท้าทำไง เออ ไอ้ตรงเนี้ยดี เดินขึ้น นั่นก็ใส่รองเท้าไม่ได้ ก็จะร้อนอีก เออ นี่ต้องต้องคิดเลยนะตรงนี้ เออ ลองเรื่องรองเท้า ถ้ามัน ถ้ามันมีปัญหาเรื่องรองเท้าก็ ก็เดินขึ้นองค์พระใหญ่ไม่ได้ องค์พระยืน เพราะมันร้อน เพราะมันเป็นเหล็กสแตนเลส
เจ้าค่ะเจ้าค่ะเออตรงนั้นจะร้อน
ร้อนเอาร้อนมากเลย
ตรงนั้นจะร้อนค่ะ
ร้อนร้อนจริงๆ
อืมตรงนั้นจะร้อน
เรื่องเท้าเนี่ย
ปูนปูน
มีปัญหา
ก็จะยากหน่อย
จะลองไปหาวิธีการ
เพราะมันหญ้ามันจะชื้น
จริงๆ ถ้าเดินแล้วให้ก็ใส่รองเท้าอยู่รอบนอก
เจ้าค่ะ
เดิน พอได้ มันต้องใส่รองเท้าเดินมานะ
เจ้าค่ะเพราะเดินไกลอยู่เจ้าค่ะถ้าเดินจากองค์พระใหญ่
เดินถ้าเดินไกล ถ้าเดินใส่รองเท้าก็
ก็จะไม่ได้
ต้องเดินรอบรอบนอก
เจ้าค่ะ
แล้วถ้าจะขึ้นไปในพระเจดีย์ค่อยถอด
ให้พระสงฆ์ให้พระสงฆ์ขึ้นให้พระสงฆ์ขึ้นอย่างเดียว ใช่ไหมคะให้พระสงฆ์ขึ้นจะดี
เออ นี่ อันนี้ก็ อืม ไปหาวิธีการอีกที นี่แหละเรื่องไอ้ความร้อนนี่แหละ ถ้าพระเราก็ไม่มีปัญหา แต่โยมบางคนไม่ได้เลยถอดรองเท้าเดิน เป็นประเด็นมาก เขาคุ้นเคยกับรองเท้าเขาจะรู้ ถ้าถอดรองเท้านี่โอ้โห หน้าหุ้ย บุญไม่เกิด แถมเครียดโกรธกันอีก อืม ก็ต้อง แต่ต้องไปปรับพื้นที่ในสวนป่า ใช้เวลาปรับสักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ก็จบ ปรับให้เรียบร้อย นั้นตรงนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเดี๋ยวไป หาวิธีการแล้วก็ ต้องเร่งแล้ว ส่วนเรื่อง จัดหาของมาแจกเนี่ยจะต้องรีบระดม ให้ทัน แล้วก็เอาคนมาช่วยกันจัดของ พร้อมทั้งชุดไทยธรรมถวายพระ สักร้อยหรือร้อยกว่าไม่เกินร้อยห้าสิบ แล้วก็จัดเตรียมไว้ มีกิจกรรมทำบุญกันไม่จบเลย <laughs> มันก็ได้เจริญกุศลกัน ที่จริงมันมันทำเป็นงานกิจกรรมที่ทำทุกปีแต่ปีนี้เลยปีจัดให้มีการแห่พระธาตุ บูชาพระธาตุกันเลยแห่พระธาตุรอบแล้วก็พระธาตุบูชาพระธาตุ ทำให้ดูงดงาม แล้วก็ ต่อไปก็จัดเป็นประจำปีไปงานบูชาพระธาตุ ทุกวันที่สิบเจ็ดมีนา ก็ถือเอาอายุของหลวงพ่อเจ้าวาดครบเก้าสิบ หกปี เป็นพระเถระผู้ใหญ่ ถ้าทำอย่างนี้ตลอดไปก็จะเป็นเรื่องที่ดี ที่จริงวันที่สิบเจ็ดมีนาเนี่ย เป็นวันสำนักเรียน วันเปิดสำนักเรียนตั้งแต่ สองพันห้าร้อยหก เขาก็ทำบุญกันมาตลอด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 
ผมว่าเดินหน้าได้เขียน
นะเป็นวันเปิดสำนักเรียน
กลุ่มลูกศิษย์ท่านเยอะ
นี่นั่นแหละ วันสิบเจ็ดมีนาเนี่ยทุกคนก็รู้ คนที่เคยไปจากวัดกลางทั้งหลายก็จะรู้ แต่ทีนี้มายุคหลังๆก็พากันล้มหายตายจาก
ครับ
แล้วก็ลดน้อยลงลดน้อยลง
นอกจากว่าถ้าจะให้พระที่ลูกศิษย์ท่านมาสวดมนต์ให้ตอนเย็นสิบหก
อ๋อเขาทำมาอยู่แล้วก็ทำ
ครับก็ได้
สิบหกก็มาสวดกัน
อ่าตอนเย็น
ทุกวันที่สิบหก
ครับ
ตอนเย็นก็จะรวมตัวกันอยู่แล้วบรรดาลูกศิษย์
ครับมาสวดมนต์
เรามาสวดมนต์ถวายท่านก็ แล้วก็ นี่ก็ทำแบบนั้นอยู่สองวัน ถึงสิบหกตอนเย็นเย็นก็จะฟังโอวาทท่านแต่ตอนนี้ก็ฟังไม่ได้แล้วก็ <laughs> มาสวดมนต์เฉยๆสวดมนต์ให้ท่าน
มาสวดมนต์ให้ท่าน
มาก็สวดธรรมจักรสวดอะไรต่างๆถวายท่าน นี่เหมือนกันพระมากันเราก็จะนัดหมายกัน แล้วก็มาสวดมนต์ <coughs> เฉพาะภายในเรา วันที่สิบเจ็ดก็ให้ท่านได้ทำบุญ นิมนต์พระจากอำเภอทั้งหมด ที่เป็นเจ้าวาดที่เป็นอะไรต่างๆเหล่านี้มา เห็นคัดรายชื่อไว้หมดแล้วประมาณร้อยองค์ นอกนั้นลูกศิษย์ลูกหาอีกรวมเบ็ดเสร็จก็ตีไว้สักร้อยห้าสิบถึงสองร้อยประมาณนั้น แล้วเราก็จัดโต๊ะจีนไว้เลยจะสะดวก สำหรับถวายพระ ส่วนโรงทานโรงอาหารทั้งหลายเหล่านั้นก็แจกญาติโยมที่มาก็ทาน มันเป็นงานประจำปีไปแล้ว แต่ก่อนท่านไม่ได้ใช้ว่าเป็นงานวันเกิดท่านหรอก เป็นงานบุรพาจารย์งานสำนักเรียนอะไรเงี้ย วันเป็นวันของเป็นวันเกิดของสำนักเรียน นี่สำนักเรียนก็ยุบไป ตอนนี้ก็เริ่มจะกลับฟื้นๆกลับขึ้นมาใหม่ ฉะนั้นก็ แต่ก่อนก็จะมากันเยอะ มาระยะหลังนี่ โอ้โห นานจัดใช่ไหมตั้งแต่ศูนย์หก
ครับ
มันคิดดูดิ แล้วก็คนรุ่นนั้นๆมาเนี่ย แล้วสำนักเรียนมันก็หยุดตัวไปตั้งนาน ลองคิดดูดิ
ผมก็ต้องมีแปดสิบกว่าแล้วครับ
พวกรุ่นแรกๆพวกรุ่นแรกๆพากันล้มหายตายจากรุ่น
รุ่นแรก แปดสิบกว่าหมด
รุ่นสอง รุ่นสาม รุ่นสี่ บางคนเที่ยงพิการมาไม่ได้ โอ้โห ก็ลองคิดดูอายุของท่าน เก้าหก แล้วมาระยะหลังท่านก็ป่วยมาก็ขาดการติดต่อกับคนข้างนอก ไปไปมาๆทุกคนก็ลืม ค่อยๆลืมเลือนกันไป นะ ลืมเลือนกันไป มันเป็นแบบนี้ หนังสือก็ไม่ได้ทำออกแจกมาอยู่นี้ จริงๆต้องมีหนังสือของท่านแจกด้วยอะไรด้วย ก็ไม่ ไม่มีเวลาจะกระทำอะไรกันเลย นี่ก็กำลังไม่รู้จะทันหรือเปล่า เอาเสียงซีดีของท่านเนี่ย ไปทำมาแล้ว แต่ว่าไม่รู้มันจะ
มันอยู่ในห้อง
เอามาบันทึกได้แค่ไหน โอเคแล้ว วันนี้ก็ปรารภเพียงแค่นี้ เดี๋ยวมีงานมีกิจกรรม เสียงอะไรกันนะ
เหมือนมีคนอยู่ห้องนี้ มันมีคนอยู่ในห้องประชุม
มีคนอยู่ในห้องนี้